สวัสดีสมโตยนะครับกับผมตอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulet นะครับกับรายการโบ๊ะบ๊ะ พระเครื่องนะครับวันนี้ก็ได้เช่าพระมาเมื่อกี้นะสิบสององค์นะครับจะเอามาขายพี่แชมป์หลายคนเนี่ยเรียกร้องหาพี่แชมป์พี่แชมป์ครับอยากได้พี่แชมป์อยากได้พี่แชมป์เลยพี่แชมป์ไม่เลียวเลยนะครับไม่สนใจคนถ่ายเลยนะครับตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมุมกล้องมาเป็นหน้าร้านเราแทนนะดูนะดูสังเกตสังเกตการดูพี่แชมป์ทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
เรียกแกมาเลยพี่แชมป์ มาดิพี่มีเสมามาขายเนี่ย
มึงต้องไปตู้มึงหรือมึงต้องมาตู้กู
มาเลย come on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  พี่แชมป์
โอ้โหสัตว์เรียกเป็นหมาเลยเฮีย
อันแน่อันแน่ อันแน่
มึงตัดออกด้วยนะ
อันแน่ เสมาสวยเปล่า
สวยไหมพี่
อะ
ไว้
สวยขนาดไหน
มาก
ว่ากันไป
อันนี้เท่าไหร่
อะไรองค์ไหนองค์ไหน
อันนี้นี่เท่าไหร่เนี่ย
ไปตายยันยุ่งอ่ะ
เออ
เอาหมื่นสองเลยอ่ะ
แปดพัน
โอ้โหราคาซื้อปลาร้ากว่าเซียนอีกเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ซื้อมาหมื่นท้วนซื้อมาหมื่นท้วนจริงของร้อยพันหนึ่งป่ะ
ไม่เอามันเล่นเท่านี้แหละหายาก
อ่าโอเคผ่าน
อันนี้รู้ราคา
อ่าแม่นซะด้วย
ดวงเศรษฐีเท่าไหร่
ดวงเศรษฐีข้างบนนี่เจดาวเทียมมันจองไง
ไอ้สว่างเนี่ยนะ
เออไอสว่าเจอะถ้าพูดถึงไอเจเนี่ยมีความรู้สึกไงสัมภาษณ์หน่อย
มันเลว
เฮ้ยไปถึงว่าท่าเหรอ
มันอะ
ไอ้สัส
อันนี้เท่าไหร่อู่ธรรมดา
อะไร ตรงไหน
อู่ธรรมดาเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้บล็อกแตก
ไม่ใช่อ่ะ
บล็อกแตกอูเซียเราสามหมื่นสามแล้วกันนะ
สองหมื่นห้าแล้วกัน
โอ้โห
ต่อดีได้ปะล่ะ
โดนเหรอ
ลึกสุดใจซื้อมาสามหมื่นอ่ะนางมาเอาสามหมื่นสองนั่นได้สามได้สามสิบสอง
สามสาม สามหมื่นสองร้อยแล้วกัน
โอ้โหสองพันไม่ได้สองร้อยสามหมื่นสองนี่คือสามหมื่นสองพันไม่ได้สามหมื่นสองร้อย เป็นพระอะไรเนี่ย
แหม
พี่ต้นสวัสดีครับ
เอาเสมาดิโอ้โหขายของไปดิเสดิ
รอรอไปก่อน เออ
สวัสดีครับพี่ต้น
รอก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ต้องบังทุนเสไปเนี่ย
บังเลย
อ่าเสไปนะไปยืนตรงโน้นเสไปยืนตรงโน้น
เออไปไปไป
รู้แล้วแล้วผมผมรู้อยู่แล้วผมไม่เหมือนเจกนะมาไปมานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ทุนเดี๋ยวรู้ทุน อ่า อันนี้หมื่นแปดพี่อันนี้ได้อันเอาหมื่นแปดห้าแล้วนะ
เสไม่กินเนี่ย อ๋อซื้อไปหลายอันนะ
โอ้ยอะไร
เอาหมื่นแปดอ่ะซื้อมาหมื่นเจ็ดเก้าแล้วกำไรร้อยเดียว
หมื่นหกไม่ได้เหรอยังไม่สวยเลยเนาะ
ผมมันเยอะใช้ได้อยู่
หมื่นหกได้ปะ
ได้ได้เต็มที่นะพี่หมื่นเจ็ดเดี๋ยวนี้
หมื่นหกได้ครับ
อันนี้ได้สองหมื่นหนึ่งซื้อมาสองหมื่น อันนู้นจะมีเซียนเปล่าดูดิดูดิ
เดี๋ยวพี่ดูเองเรื่องนี้พี่แม่นมากน้อง
เออ
กินพี่ไม่ลงหรอกโอ้ยนี่มีสะอาอันนี้เท่าไหร่อันนี้ได้เท่าไหร่
อ้าว หมื่นเจ็ดไงบอกเนี่ยมันละ
หมื่นหกไม่ได้เหรอ
ได้หมื่นเจ็ดได้หมื่นเจ็ดเนี่ยจริงๆอันนี้ได้หมื่นเจ็ด
อันนี้นี่สามหมื่นสอง
อ่าอันนี้หมื่นเจ็ดอันนี้ได้สองหมื่นหนึ่งอ่ะ
อ่า โอ้
ตอนแรกเน้นเองได้สองหมื่นสองจริง
อันนี้อันนี้อันนี้อัน
งงหมดแล้วราคาเนี่ยอันนี้ได้สองหมื่นหนึ่ง
ก็อันนี้สามหมื่นสองไง
สามหมื่นสองหมื่นเจ็ดแล้วก็อันนี้สองหมื่นหนึ่ง
อ่าโคตรแพงโคตรแพงเลยนะ
อันนี้เนี่ยอันนี้
โคตรถูก
อันนี้เอา
เฮ้ย
สองหมื่นสองแล้วเนี่ยสองหมื่นสอง
เฮ้ยตอนแรกยังสองหมื่นอยู่เลย
เอาก็ต่อดูก็ก็ลืมลืมมันก็ได้แหมคนเราโห
ไม่ลืม
จะไม่เป๊ะอะไรทุกอย่างอ่ะเอาได้สองหมื่นหนึ่งกันไหม
เดี๋ยวดูก่อนทองเท่าไหร่เนี่ย
ทองแปดล้าน
ทองไม่ซื้อเอาเท่าไหร่
ไม่แปดล้านแบบใส่มาแปดล้านแล้ว
ทองทองจริงทองปลอมมาเนี่ย อันนี้หมื่นแปดได้ป่ะ
โอ้นี่ได้ได้เน็ตเลยเน็ตเลยนะ
อะไรครัว
สองหมื่นเน็ตเน็ตสองหมื่นเลย
หมื่นเก้าแล้วกัน
เฮ้ยสองหมื่นได้สองหมื่นจริงไม่ซื้อมาหมื่นหมื่นซื้อหมื่นหมื่นเก้าอีกแปดร้อยกำไรสองร้อยจริงนี่กำไรสองร้อยกำไรร้อยหนึ่งกำไรแปดสิบโอ้โหเนี่ยกำไรสามร้อยแปดสิบเอง
หมื่นเก้าอ่ะ อันนี้เท่าไหร่สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นสอง
อันนี้เท่าไหร่
หมื่นแปด
หมื่นหก หมื่นเจ็ดกูจำได้
อ่าโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้หมื่นหกรุนหมื่นหกอ่าไอ้สองหมื่นสอง
กูจำได้ ไม่ใช่นี่สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
อ่าโอเค
เดี๋ยวย้อนเทปนะมีถ่ายไปนะ
วี อาร์ พร้อมพี่
อันนี้เท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หมื่นแปด
สองหมื่นห้าร้อยอ่าสองหมื่นห้าร้อย
นี่หมื่นแปด
โอ้หมื่นแปดเดี๋ยวก็ให้เจ้าห่วงทองหรอกพี่
อันนี้สองอันนี้สองหมื่นนะ
ซุ อ่าสองหมื่นสองหมื่น
แปดหมื่นเป็นแปดหมื่น
อะไรเก้าหมื่นเฮ้ยซื้อ
แปดหมื่น
เฮ้ยเดี๋ยวไหนผมบวกเอง
ขอแถมมันหนึ่งอ่ะ
โอ้โหนี่แถมเลเลยพี่ สองหมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งหกหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นสามหมื่นเจ็ดเก้าหมื่น
พี่แชมป์
ได้ได้
พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังกันแปดหมื่นนะ
กอบชัย เก้าหมื่นพี่
โอ้ย
อย่างโล่ใหญ่เนี่ยพี่แชมป์อย่างโล่ใหญ่เท่าไหร่
ไอ้กอบเป็นเจ้าของร้านเลย
มึงไม่ใช่เหรอ
เออกอบไปเข้าไปขายของเนี่ย
น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นพี่โล่ใหญ่เปิดไปเจ็ดหมื่น
อันไหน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 
โล่ใหญ่เปิดไปเจ็ดหมื่น
นี่ร้านมึงเหรอโอ้ยไม่ไม่ใช่ครับอันนั้นห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อเหรออ๋อเปิดเผื่อเปิดเผื่อเปิดเผื่อกำไรผมให้เฮ้ยพี่ไปดูเสมาเดี๋ยวเมื่อกี้พี่แชมป์ซื้อเสมามา พี่แชมป์
บังไหม
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยืนดูอ่ะเรื่อง
อันไหนอ่ะ
เอาไหน
<laughs> ยืนยืนกดดันเลยอ่ะ
ต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่ อ่านี่ยี่สิบหกห้าคูณยี่สิบห้า
อืมมองกล้องมองกล้อง
สภาพดีคุณภาพสูงเอ้ยทำไมรีบวางอ่ะ
เดี๋ยวดูตรงนี้จะนาย
อ๋อ
เอ้ยขอดูกาแฟทีเนี่ย
อันเนี้ย
ดูกาแฟดี
อันนี้เหรออันนี้อุเซียนแล้วก็บล็อกแปดงาสามหมื่นแปด
โอ้โห
โอ้โหขี้เกลืออะไรขายก็สี่หมื่นกว่าเฮ้ย อันนี้เหรออันนี้เอาอันนี้แบบแบ่งปันเลยนะสองหมื่นสี่
เขาจำอะไรผิดปะวะ
ทำไมอ่ะ
ราคามันแพงทุกองค์เลย
แพงขี้เกลืออะไร
เอาไม่แพงราคาไม่แพง
เออเอาวันนี้ก่อนดิเอานี้ก่อนเออ
อันนี้ยี่สิบสี่เลยปะ
ไม่ได้ขาดทุน
ขายขาดทุนขาดทุน
เออ
ขาดทุนฮะ
ก็ถึงยี่ห้า
ใช่
ซื้อไม่ไหว
กัดฟันแล้ว
ไม่ไหวขี้เกลืออะไร
ไม่ไหว
เอาแล้วนี่ต่ออะไรไหวเท่าไหร่เนี่ย
เออนี่ไหวเท่าไหร่
บอกแปดอ่ะ
เออบล็อกแปลกนะ
สามสิบกว่ามันจะไปซื้อไงสามแปดแล้วอ่ะ
อ้าวก็อ้าวจะซื้อเท่าไหร่ก็บอกมาเด็กก็พูดมาเด็กอ่า
สามสิบ
โอ้ยอ่อน อันนี้ขาดลุย
ขัดลุย
อันไหนมันขาดบ้างเนี้ย
อ่าตอนดีๆ
ขัดลุย
อันไหน
ก็หูต่อราคาไม่กระชับเลยอ่ะ
โหเส
โอ้โหพี่
มีกล้องนะเนี่ยเส
พามันไม่ดีตรงไหน
มีกล้องก็ไม่รู้เลยเอาราคาจบจริงก่อน
เออมืออาชีพมืออาชีพเขาเขาซื้อตามราคาความจริงแต่
เออ
ฮะ
กูกูจะอยู่เฉยๆนั่นแหละ
เฉยๆเลยนะ
เออ
เออคือเพิ่งซื้อจบเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้เลย
อันนี้ป่ะ
อันนี้ยี่สิบ
ไม่ได้ขาดทุน
อันนี้ยี่สิบสี่
ขาดทุนไว้เยอะกูจำจนกูลงงงไงละ
อันนี้ก็ซื้อเบียดเลย
เอา จำไม่ได้เหรอไอ้บอกว่าละ
คือยืนกดดันเลยแบบ เอาดิเอาดิมึงจะขายอะไรเอาดิ
พอแล้วพอแล้ว ไปแล้ว มาดูราคากลางนี่เลย
อ๋อครั้งหน้าจะได้ไม่
อันนี้อันนี้
มันสวยขึ้นหรืออะไรวะ
ไอ้ไอ้
<laughs> ข้ามฝั่ง
มันเหมือนราคามันสวยขึ้นอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้สามหมื่นแล้วกัน
แค่ข้ามฝั่งนะ
ตองหนึ่งเท่าไหร่เลยพี่ผิวไม่เดิมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหมันสวดงี้เลยเหรอ เปิดแบบพวกกันอะแบบกันเองอะ
อ้าว ฟัง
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 อันนี้มีอะไรซื้อบ้างเนี่ยเอาไว้นี่ก่อน
ฟังฟัง ตองหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยฟังดิพี่ฟังดิ
ร้านนี้เท่าไหร่
เอาดีๆ
เจ็ดหมื่นนะไม่เส
ไม่ได้ขาดทุน
เบอร์
ขาดทุนอะไรอยู่ในเหตุการณ์
เอาพี่อยู่พี่เหตุการณ์พี่จะดูล่ะ
เอานะ
ขาดทุน
ถ้ากูเลยคุยกันเองเนี่ย
ขาดทุน
เอามันเบิกคืนไปเลย
อันนี้เน็ตเท่าไหร่เนี่ยเน็ตเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โคตรสวยเลย
เจ็ดเจ็ดแปด
โอ้เจ็ดแปด
เฮ้ยบวกบางๆหน่อย
บางแล้วเนี่ย
โอ้โหบางดูตาดิเรารู้ทุนกันอยู่นะ
เจ็ดหมื่นได้ป่ะเมื่อกี้ตอบให้ไหนนะ เมื่อกี้ตอบให้ไหนนะ
มึงต่อเจ็ดหมื่นก็บอกขาดทุนไง
เอาละ ตอบเท่าเดิมเหรอ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดหน่อยๆเจ็ดหน่อยๆเอา
ไม่ได้เลยมีมีคนต่อให้เจ็ดห้าแล้ว
อ้าวแล้วไม่ขายอ่ะ
ไม่ได้ดิดึงหน่อยดิ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
ดึงหน่อยดิ
จะได้ได้ตังค์
เอางี้เสเสของกันแล้วกันอันนี้เจ็ดสิบห้าแล้วกันถ้าขอตอบง่ายๆเลย
เจ็ดแปด
ขอเจ็ดห้าแล้วกัน
เออขายไปเถอะ
ผมมีลูกค้า
เจ็ดหกเจ็ดหกอะไรเจ็ด
โอ้โหเส
โอ้
ขอแล้วกันเจ็ดห้าแล้วกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ให้แล้วอ่ะอันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้บวกบางเลย
อันนี้มันจบอยู่แล้วนี่มันไม่เกี่ยวกัน
อันนี้มันแท้ปะวะเดี๋ยว
ก็
ไม่เกี่ยวกัน
ขอดูก่อนแท้ปะเนี่ยเดี๋ยวดูให้
รู้แล้วมันบวกบางเลยของตัวจริงอ่ะมันหายากเจ็ดหก
อันนี้แท้ปะเนี่ย
เจ็ดห้าแล้วกันนะได้ปะล่ะ
เจ็ดหกอ่ะ
พูดคำนี้อ่ะพูดกันพูดกันได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเจ็ดหกเลย
เจ็ดหกอ่ะ
เจ็ดห้าได้ไหมอ่ะพูดไม่อันนี้อันนี้พอแล้วเอาไปเก็บไปเจ็ดเอาพี่แชมป์มาไปเก็บก่อน
เฮ้ยอันนี้อันนี้
โอ
เจ็ด้ห้า
เจ็ดหกนิดเดียวขยายพี่นิดเดียวผ้าสวย
อันนี้เจ็ดหกนะโอเคจบเส
นี่แม่งแบบถ้าเหรียญมันถ่ายง่าย
หายไหมล่ะ It's okay ไหม
คนจะนับถือกูไหมเนี่ย
นี่นะครับไม่ใช่ว่าผมจะขายอย่างเดียวนะ
มันมันได้ดู
แล้วส่งรูปไปให้มันดูอันนี้แม่งสวย
นี่ผมก็เช่านะ
อ่ะก็โชว์กล้องหน่อยไหม
เช่ามาเจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้านะครับ
แล้วขายเท่าไหร่
เจ็ดหก
เอาเจ็ดหมื่นหกครับ
อ๋อจะเป็น นึกว่านึกว่า
สี่หมื่นได้ไหมล่ะ
ทำไมงงอะไรบ่อยอย่างนี้
สี่สี่หมื่นได้ไหมล่ะ
ไอ้ไอ้อย่างนี้เล่นเท่าไหร่อยากรู้
อันนี้ซื้อมาสามหมื่นแปดนะครับ
บังปะเนี่ย
ฮะใช่เหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่เหรอคุณคุณจะตัดลงทำไมแต่ไม่ตัดขึ้นนี่
แต่ประสบการณ์
โอ้
พุทธคุณ
ให้ดู
โหย
พุทธคุณ
ดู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 พันในคอท่าน
นี่พุทธคุณพุทธคุณ
อ่ะ
แชมป์โชว์หน่อยพี่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่จะเอามาแขวนคู่กัน
องค์องค์นี้สี่วันบวกเท่าไหร่
โชว์โชว์โชว์หน่อยพี่
สองล้านฝ่า
ห้อยห้อยเหรียญหล่อเหรียญหล่อเหรียญหล่อหมุนนะครับนี่นะฮะ
อ่านี่
ต่อหน้าอาเลย
นี่เท่ากับเท่าไหร่แสนแสนถ้วนพอดี
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะซื้อด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไปเคลียร์กันของเราเดี๋ยวเคลียร์กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องทางด้วยนะครับนะสำหรับช่อง
โอเค
เค เค Amulet YouTube เพจเบอร์โทรตามนี้นะครับนะถ้าอยากขายพระเออโทษทีถ้าอยากให้เช่ารับเช่าปรึกษาจำนำทุกอย่างนะครับสำหรับหลวงปู่หมุนนะครับมีราคาให้ทุกสภาพวันนี้เจอกันคลิปหน้ากับโบ๊ะบ๊ะ พระเครื่องครับส่งโจย